เป็นจังได้พี่น้องมาแล้วบ่คอยอีนาง เสียงหวานหวานส่งมาตามสายลมส่งกระแสมาตามคืน วันเฮายืนรอท่าถึงเวลาเปิดผ้าม่านปีหกสามได้ผ่านแล้วบ่มีแป้วดอกเปลี่ยนแปลง ปีหกสี่มาฮอดแล้วอย่าได้เปลี่ยนแนวคิดกันเด้อสิ่งใดผิดใจกันให้ลองไหลไปตามน้ำ ถือว่าเฮาลอยข้ามมาถึงปีใหม่เด้อแม่เด้อความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี ผู้เพิ่นดีขอให้ดีเลิศล้ำผู้ลืมต่ำให้ถึงสูง ผู้เป็นลุงอ้าวอาอายุยืนให้ถึงลอย ผู้เพิ่นเป็นเด็กน้อยให้ฟังความพ่อและแม่ได้คำเด้อผู้เพิ่นเป็นเฒ่าแก่อายุยืนอยู่อย่างเป็นโพแก้วให้ลูกหลาน